สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะจะมาทำเมนูไข่เจียวฝรั่งเศสนะคะ ก็ไข่เจียวฝรั่งเศสนะเขาก็จะมีเนื้อที่นุ่มแล้วก็เด้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าไข่เจียวฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะแตกต่างจากไข่เจียวของไทยยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีไข่ไก่สองฟองและก็ต้นหอมซอยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูค่ะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นไข่ที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ จะได้ขึ้นฟูได้ง่ายๆนะ จะได้ไม่ต้องเมื่อยมือนะคะ หรือว่าถ้าใครมีมะนาวให้บีบมะนาวลงไปด้วยค่ะ สักเล็กน้อย อ่าตอนนี้นะคะจอยก็ตีไข่ขาวจนเขาขึ้นฟูแล้วนะ เราก็จะเอาความฟูประมาณนี้พอนะคะ นี่ ไม่ต้องให้ฟูมาก อ่าแล้วก็ต่อไปนะ เราก็จะมาตีในตัวของไข่แดงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเทในตัวของไข่แดงค่ะ ใส่ไปในไข่ขาวเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็คนไข่ขาวกับไข่แดงให้เข้ากันค่ะ คนเบาๆนะคะ เดี๋ยวไข่ขาวที่เราตีไว้จะยุบตัว พอเราคนจนเข้ากันเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งกระทะกันค่ะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ โดยใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันนะคะ ลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใช้ตะหลิวค่ะ เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วเลย เดี๋ยวเรารอให้กระทะร้อนสักเล็กน้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไข่ใส่ลงไป ตอนนี้กระทะของจอยก็ร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ค่ะเทลงไปเลย เราก็เกลี่ยเกลี่ยนะคะ ให้เขา เสมอกัน พอเราเทไข่ใส่ลงไปแล้วนะคะ ให้ลดลงมาเป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วเราก็เอาฝาหม้อนะคะ ปิดไว้เพื่ออบให้ไข่สุกค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีหรือจนไข่สุกเลย ตอนนี้นะคะจอยก็อบครบ ห้า นาทีแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูไข่กันเลยค่ะ นี่ เขาก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเอาไปเสิร์ฟใส่จานนะ เราจะทำการปรุงสักเล็กน้อยนะคะ จะปรุงรสชาติด้วยเกลือป่นค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ <laughs> คือจะเล่นมุกปะวะ ไม่ได้เล่นมุกนะ คืออันนี้พริกไทยหมด หยิบผิดขวดค่ะ อ่า อุ้ย เยอะมากเลย รูมันใหญ่ แล้วก็ใส่เป็นต้นหอมซอยค่ะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เราเพิ่มสีสัน ให้กับตัวไข่ของเรา เราก็จะทำการพับครึ่งนะคะ พับลงมาเลย ฟึบ เดี๋ยวนะ มันค่อนข้างที่จะ ควบคุมยากนิดนึงนะจอยขอใช้มือช่วยนะคะ พับแล้วก็กดไว้ให้เขาอยู่ตัวสักแป๊บหนึ่งนะคะ พอไข่อยู่ตัวแบบนี้แล้วเราก็เอาไปใส่จานได้เลยค่ะ แล้วก็จะโรยต้นหอมนะคะ ด้านบนสักเล็กน้อย เนื้อไข่ที่ได้นะคะ เขาก็จะมีความนุ่มเด้งค่ะ แบบนี้เลย นี่ สำหรับคลิปนี้นะคะจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ